สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงเพลงนึงนะคะ ให้ฟัง ก็ขอร้องสดนะคะ เพราะว่ากลัวถ้าร้องกับดนตรีเราเสียงจะเพี้ยนค่ะ ลองฟังดูนะคะ เสียงอาจจะไม่เพราะสักเท่าไหร่ค่ะ ให้คิดก็คงจะผิดพลั้ง ไม่มีหวัง ได้รักในใจเธอ เดินมาจนสุดทาง ยังอ้างว้างยังเดิน ทุกอย่างไม่เพิ่มเติม จากวันนั้น ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่อยากจะยืนตรงนั้น ได้เป็นสักคนสำคัญที่อยู่ในใจ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอฝัน ที่ฉันไม่เคยได้เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่เห็น ฉันยากเย็นฉันรู้ดี มีสิ่งแค่เพียงเจ็บช้ำ คือคอยตอกย้ำในใจทุกวัน ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันไม่เคยได้เป็น แค่นี้ ที่ใจคงเก็บไว้ คำสุดท้าย อย่างไรก็รักเธอ อยากจะเดินต่อไป มันก็แล้วแต่เธอ ไม่โกรธไม่โทษเธอ เลยสักครั้ง ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่อยากจะยืนตรงนั้น ได้เป็นสักคนสำคัญที่อยู่ในใจ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอฝัน ที่ฉันไม่เคยได้เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่เห็น ถึงยากเย็นฉันรู้ดี มีสิ่งแค่เพียงเจ็บช้ำ ก็คอยตอกย้ำในใจทุกวัน ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันไม่เคยได้เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอฝัน ที่ฉันไม่เคยได้เป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่เห็น จึงยากเย็นฉันรู้ดี มีสิ่งแค่เพียงเจ็บช้ำ ที่คอยตอกย้ำในใจทุกวัน ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันไม่เคยได้เป็น ผู้หญิงคนนั้นที่ฉันไม่เคยเป็น พอไม่พอยังไงก็ติชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปกันแล้ว บ๊ายบาย